ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันทางฝั่งของทางด้านราชบุรีมิตรผล FC กันหน่อยครับเมื่อถึงวันที่ต้องลามันก็ต้องลาเลยครับเมื่อทางด้านล็องจิลโพสต์อำลาปิดฉาก3ปีในถิ่นของทางด้านราชันมังกรแหละครับอย่างไรก็ดีครับสำหรับทางด้านสตีเว่น ล็องจิลครับปีกแนวรุกของทางด้านมาร์ตินิสวัย34 ปีแข้งคีแมนคนสำคัญของทางด้านราชันมังกรสโมสรราชบุรีมิตรผล FC ทีมในศึกลิเวอร์พูลครับได้โพสต์เปิดใจผ่านโซเชียลส่วนตัวและกล่าวอำลาทีมครับหลังค้าแข้งมาถึง3ฤดูกาลเลยครับโดยในก็ตามครับล่าสุดกับทางด้านล็องจิลครับได้ลงในสตอรี่ IG เลยครับโดยให้ใจความว่าสวัสดีทุกคนถึงเวลาต้องอำลาแล้วขอบคุณสตาฟและคุณฟุกสำหรับความสุขตลอด3ปีนี้ผมยังพร้อมที่จะไม่ลืมพวกคุณและพบกันในเร็วๆนี้แหละครับโดยสำหรับทางด้านสตีเว่น ล็องจิลครับเป็นนักเตะทีมชาติของทางด้านมาสตินิสครับรวมถึงเคยเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสในชุดU21 ปีผ่านการค้าแข้งมาหลายสโมสรในฝรั่งเศสเบลเยียมโปแลนด์และเนเธอร์แลนด์ถือเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในเวทีของทางด้านยุโรปมาแล้วในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่เจ้าตัวครับเคยค้าแข้งอยู่กับสโมสรของทางด้านโอเซ่ในระหว่างปี 2007 ถึง 2013 ก่อนจะย้ายมาค้าแข้งในไทยกับทางด้านราชบุรีมิตรผล FC แหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่2ครับมากันที่ดูแรบบิทกันหน่อยครับเอาก่อนใครเพื่อนเลยครับเมื่อได้ประกาศคว้าตัวอดิศักดิ์ ซอสูงเนินครับเสริมทัพเป็นรายแรกแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับรองแชมป์ลิเวอร์พูล 2021 อย่างทางด้านสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้ประกาศคว้าตัวอดิศักดิ์ ซอสูงเนินกองหลังวัย 26 ปีจากสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการเป็นเชียบเลยครับและนับเป็นการเสริมทัพคนแรกหลังจบฤดูกาล 2021 แหละครับโดยสำหรับทางด้านอดิศักดิ์ ซอสูงเนินครับหรือหนุ่มครับเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับโรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพเคยถูกคัดเลือกเป็นหนึ่งในแข้งนักเรียนไทยรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีก่อนต่อมาครับจะเซ็นสัญญาระดับอาชีพครั้งแรกกับสโมสรราชบุรีมิตรผล FC และยโสธร FC และสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดเป็นสโมสรล่าสุดเลยครับและโดยทั้งนี้ครับในทัพจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดครับอดิศักดิ์ถือเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมเลื่อนชั้นสู่ไทยลีก 2 และต่อเนื่องไปจนถึงไทยลีก 1 ฤดูกาล 2021 ที่เพิ่งจบไปโดยอดิศักดิ์ครับลงสนามในฤดูกาล 2021 ไปทั้งสิ้น 23 นัดและเป็นการลงเล่นในฐานะตัวจริงทั้งหมดเลยครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 3 ครับยังไม่จบครับสำหรับ The Rabbit ครับขยับเสริมทัพต่อเนื่องครับเมื่อทางด้านเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย .com ครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาตีข่าวว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับเล็งที่จะคว้าตัวแข้งดีกรีติดธงช้างศึกเติมแกร่งรับในซีซั่นใหม่เลยนี้แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับลงแชมป์ลีโวไทยลีกได้ตกเป็นข่าวว่าได้ปิดดีลคว้าตัวเจริญศักดิ์วงกรปีกจรวดของสมุทรปราการซิตี้ที่มีข่าวในก่อนหน้านี้ครับที่พลาดท่าล่วงตกชั้นเข้ามาเสริมทัพเป็นจีบเลยครับโดยล่าสุดครับทีมข่าวของทางด้านเว็บไซต์บอลไทย .com ครับได้รับรายงานมาว่ากระต่ายแก้วมีแผนที่จะขยายทีมเพิ่มขึ้นครับเพื่อความแข็งแกร่งสำหรับฤดูกาลใหม่ที่มีโปรแกรมลงเตะมากถึง4รายการทั้งในประเทศและศึก FC แชมเปี้ยนลีกแหละครับและโดยทั้งนี้ครับก็กำลังที่จะเดินหน้าเจรจาคว้าตัวนักเตะเข้ามาเพิ่มอีก 3-4 คนที่มีดีกรีเคยมีชื่อติดธงช้างศึกมาได้ทั้งสิ้นทั้งตำแหน่งกองหน้าเบ็กขวาและตัวริมเส้นฝั่งซ้ายเข้ามาเสริมทีมซึ่งทั้งหมดครับมาจากสโมสรเดียวกันนอกจากนี้ครับอาจจะมีการดิวแลกเปลี่ยนนักเตะกับสโมสรบิ๊กทีมรวมลีกในหลายตำแหน่งอีกด้วยแหละครับ ในขณะที่ประเด็นที่ 4 ครับมากันทางฝั่งของทางด้านหนองบัว พิชญ FC กันหน่อยครับเมื่อทางด้านโค้ชวังครับเล็งที่จะคุยกับบอร์ดบริหารของหนองบัวหาต่างชาติคนใหม่เข้ามาเสริมคมหลังอาจที่จะเสียบาทรถทะลีออกจากทีมเลยครับโดยอย่างไรก็ดีครับน่าจะแน่นอนเลยครับว่าทางด้านเฮมิลตันจะไม่อยู่ล่าตาข่ายให้กับหนองบัวต่อไปจากกระแสข่าวเลงก่อนหน้านี้ครับเกี่ยวกับตัวดาวซัลโวไทยลีกซีซั่นล่าสุดที่เพิ่งจบซึ่งสอดคล้องกับการที่เจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ขอบคุณต้นสังกัดเก่าไปเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งกับเรื่องดังกล่าวครับก็มีรายงานมาเลยครับว่าทางด้านโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับที่เซ็นสัญญาฉบับใหม่คุมทีมหนองบัวต่อไปอีก1ปีก็ได้ออกมาเปิดเผยเช่นกันเลยครับว่าเขาเองก็จะเร่งคุยกับบอร์ดบริหารทีมให้เร็วที่สุดเพื่อหานักเตะต่างชาติฝีเท้าดีเข้ามาเสริมเขี้ยวเล็บในเกมรุกให้กับทีมแต่ยังไม่สามารถบอกได้ขนาดนี้ว่าจะเป็นใครและแน่นอนว่าจะมีการเสริมนักเตะไทยอีกด้วยและนอกจากนี้ครับก็ยังมีรายงานอีกเลยครับว่ารายของทางด้านทาเดรีอยากหาทีมใหม่เช่นเดียวกันซึ่งมีความเป็นไปได้เลยครับว่าหนองบัวอาจจะต้องขาดกองหน้าฝีเท้าดีจากฤดูกาลที่ผ่านมาถึง2รายด้วยกันเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันที่ห้องเครื่องกัปตันทีมของกวางโซ่หมาไผ่อย่างทางด้านเจ้าเตพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลกันหน่อยครับออกมาชื่นชมน้องเลยครับอย่างทางด้านเจ้าเจ็ดชยพิพัฒน์คือผู้ปิดทองหลังพระให้กับทัพช้างศึกและยืนยันเลยครับว่าแข้งฮาร์ดแมนแบบนี้เมืองไทยขาดหายมานานและรุ่นน้องมีการเล่นที่ดุดันในเกมรับแบบสไตล์ยุโรปเลยครับอย่างไรก็ตามครับสำหรับทางด้านเจ้าเจ็ดชยพิพัฒน์สุพรรณเภสัชครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งจากแอตโตรินทีมในลีกโปรตุเกสถูกกล่าวถึงอย่างมากจากผลงานของการลงสนามให้กับทีมชาติไทย2เกมแรกในศึกฟุตบอลชายซีเกมครั้งที่31ที่ประเทศเวียดนามเลยครับโดยทั้งนี้ครับกระแสวิจารณ์มีออกมาทั้งในบวกและทางลบอย่างไรก็ตามครับทีมข่าวของเว็บไซต์หนึ่งครับก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทนายพิธิวัตต์สุจิตธรรมกุล กองกลางทีมชาติไทยชุดใหญ่ของลีโอเชียงรายยูไนเต็ดซึ่งจากนั้นกัปตันเต้ครับก็ได้ออกมาเอ่ยชื่นชมไม่ขาดสายเลยครับว่าคือเจ้าเจ็ตคือของดีที่มีทีมทุกทีมควรเอาไว้อย่างแท้จริงนะครับโดยไงก็ตามครับสำหรับพิธิวัตครับก็ได้ออกมายอมรับถึงทางด้านชยพิพัฒน์เลยครับว่าผมชอบการเล่นของเจ้าเจ็ตคือเขาอาจจะไม่ใช่ผู้เล่นที่โดดเด่นแต่เหมือนเป็นคนปิดทองหลังพระให้กับทีมมากกว่าเพราะเขาได้รับบทบาทให้เป็นคนคอยขัดขวางจังหวะเกมรุกของคู่แข่งซึ่งทางด้านเจ้าเจ็ตครับทำได้ดีเลยเวลาเสียบอลในแดนบนจะมีเจ้าเจ็ตคอยตัดบอลได้ตลอดอีกอย่างที่ผมทึ่งมากคือความฟิตน้องเขาวิ่งได้บอลและมีสมาธิกับเกมตลอดเวลา และนักเตะสไตล์ hard man แบบนี้ครับในบ้านเราไม่เห็นกันมานานคนสุดท้ายที่ผมทันคงดูจะเป็นพี่ของทางด้านอิสวะสิงห์ทองนั่นเลยครับแต่ในยุโรปแต่ละทีมถ้ามีผู้เล่นสไตล์นี้ยังไงโค้ชก็ชอบครับและกองกลางคนอื่นก็ยิ่งชอบมากเพราะจากนั้นเจ้าแจ็คคอยที่จะจัดการเกมรับนัดที่ผ่านมาครับเจ้าตาทางด้านเจ้าเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์ก็เล่นเกมรุกได้อย่างไม่ต้องพะวงหลังเลยนะครับโดยการเล่นของเจ้าเจษครับทำให้ผมนึกถึงทางด้านอารันครับกองกลางของทีมชาติบราซิลของเอเวอร์ตันทั้งสไตล์การเล่นที่ดุดันและสวมถุงเท้าครึ่งแข้งวิธีการเล่นของเจ้าเจษครับคือแบบนั้นเลยครับไม่ต้องโดดเด่นแต่มีประโยชน์กับทีมมากๆเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ